ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับสู่การ Xbreaker game review วันนี้ อยู่เกม ในตำนานเลยนะฮะ เกม HOBO คนบ้าต่อสู้นะฮะ ก็นะ เดี๋ยว จะเลื่อนลงทำไมวะ อ่า ก็ไปดูกันเลย เล่นเล่น normal แล้วกัน โอเค เราก็มีว่าไอ้คนนี้มันนอน แล้วยามก็มาตีไล่ไปนะฮะ ดู อืม การต่อสู้เป็นไง A ใช้ A กับ S โอเค ไป skip อืออืออือ อืออืออือ เออ สไปร์อือ อือ ไม่ตายไม่เลิกนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเก็บของกัน เก็บได้ใช่ไหม อ่า เอ้ย เขาเรียกว่าการ combo มือกับเท้ามัน combo กันได้ เข้าใจไหม อ่า combo กันได้ อ้าย อะไรอย่าหนีดิโถ อือ อ่าได้ท่าใหม่แล้ว A S อ่าโผถุยน้ำลาย โอ้โห Hello guys เอาไม่โดน เออ พ่นสีเป็นหนู อืมเอานี้ไปกิน เอานี้ไปกินไอเด็กน้อย อือ อือเรียบร้อย คนบ้าต่อยถึงกับตาย อุ้ย อุ้ย นักเลงเหรอ นักเลง นักเลง นักเลงเหรอ นักเลง อืม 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 นักเลงใช่ไหม นักเลง นักเลงใช่ไหม double kill อืม อ่า อืม double kill เรือ S S A พ่นขี้มูก เราคือชายชาตรีผู้มาพร้อมกับถังขยะ เอ้ย ตื่นได้แล้ว แป๊บนึง โอเคครับ เรามาต่อกันเลยฮะ เมื่อกี้ อืม ตายฮะ ก็เลย เอาใหม่ ไม่ยอมง่ายๆ จบเร็วขนาดนี้มันไม่ดี เอ้ย วัดอืม อืม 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 ตายไปซะ เอ้ย ตรงนี้ อ่า ไม่ลูก อือ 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 เอ้ย จัดการข้างหลังก่อน อี อืมสู้สู้สู้ สู้หรือเปล่าไอ้หนู อืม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 เจอฤทธิ์คนบ้า โอเค checkpoint โอเคนะฮะ ไปเลย หวานหวานอืม เมื่อกี้ checkpoint เวลาเราตายก็ใช้ตรงนี้ใส่รหัสนะฮะ แล้วก็ก็จะไปเกิดที่ที่เราที่ตรงนั้น เอ้ยไม่ใช่ดิ เหมือนกับให้เล่นต่อ ประมาณนั้น skill ใหม่ ไปเลย อือ ต้องไฟคนก่อน โอ้กี่นาทีแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะ กี่นาทีแล้ว เขียนมาต่อ แตกคนแตกอืออืออือ เฮ้ยขี้เกียจเล่นแล้วก็ เจอกัน part หน้าครับสำหรับเกมนี้เกม Hobo นะ คนบ้าต่อสู้นะอย่าลืมไปเล่นกันได้สนุกดีครับขำๆมาบ๊ายบายครับ